สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เจล่ามาแจกสูตร เยลลี่ลิ้นจี่เลมอนโซดา จากผงเยลลี่คาราจีแนนตราเจล่า มีส่วนผสมดังนี้ค่ะ น้ำเปล่า สองร้อยมิลลิลิตร ไซรัปลิ้นจี่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลทราย ห้าสิบห้ากรัม ผงเยลลี่ตราเจล่า ห้ากรัม เลมอนโซดา น้ำแข็ง เรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกใส่น้ำเปล่า ไซรัปลิ้นจี่ ผสมให้เข้ากัน ตามด้วยผงเยลลี่ตราเจล่า คนให้เข้ากัน แช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ นำไปตั้งไฟ ใช้ไฟกลาง ต้มและคนไปเรื่อยๆ จนผงเยลลี่ละลายและเดือด ใส่น้ำตาลทราย คนให้ละลายเข้ากัน ปิดไฟ พักทิ้งไว้สักครู่ค่ะ จากนั้นนำมาเทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ อย่าลืมช้อนฟองออกด้วยนะคะ ปิดฝาให้สนิท พักทิ้งไว้ให้เยลลี่เซ็ตตัวดี แล้วค่อยนำเข้าแช่ตู้เย็นค่ะ หลังจากเยลลี่เซ็ตตัวดีแล้ว เคาะออกจากพิมพ์ จัดเสิร์ฟคู่กับเครื่องดื่มเลมอนโซดา แล้ว top หน้าด้วยเยลลี่ลิ้นจี่ แค่นี้เราก็จะได้เครื่องดื่มเย็นชื่นใจ เสิร์ฟมาพร้อมกับเยลลี่เนื้อเด้งดึงแล้วค่ะ ติดตามเมนูใหม่ได้ทาง Facebook TikTok ของ Gella by Multiwealth